ครับจุดที่เราลงมากินข้าวนะครับ ค่อนข้างสวยดี ครับ ทานข้าวเที่ยงเสร็จ เขานัดลงเรือบ่าย 2:15นะครับ กลับไปขึ้นเรือ กินข้าวบนบก อาหารก็เป็น เนื้อตุ๋น ใส่ในหม้อ มีมันบดมาด้วย ขอบอกว่าพอแหลกได้ ไม่อร่อยเลย โดยเฉพาะมันบด เป็นสิ่งที่เราไม่ได้ชอบทานเลยสักนิด นี่ทางเดินไปกลับเรือ เพื่อจะไปขึ้นเรือครับ